ด้วยความอยากส่วนตัว เดี๋ยวจะเอาคัน ทูแพ็ค เป็นคันของหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาตกปลากระพงที่บ่อนี้กัน สายอ่ะ
Fluoro ครับ fluorocarbon นี่สามสิบเอาสามสิบปอนด์พอ สงสารเอิร์ธด้วย
นั่นแหละ
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่นครเจเจครับ <laughs> ครับ มันเป็นเรื่องราวที่เอ่องุนงงและงงงวยครับ เมื่อคืนนี้เราอยู่ที่บ่อ เอส ที แล้วก็สังสรรค์กันนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้จบมาที่เจเจได้ยังไงครับ จริงๆตอนแรกกะจะไปบ่อเหมาสักที่นะครับ แล้วก็ไปนั่งกลางบัลลังก์นั่งตกหลิวนะครับ แต่ก็ครับ เจเจ ครับ เมื่อปกติที่นี่เขาเขาเรียกอะไรกันนะ เขาจะเน้นสายเหยื่อปลอมนะครับ แต่ว่าเราก็เลยชวนพรรคพวกกันมาตีเหยื่อปลอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นณเนตนะครับ หรือพี่เหน่ง ตอนนี้พี่เหน่งเขาเรียนรู้เรื่องเรื่องการฟู่อยู่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
ชนใดไม่ฟู่ ชนนั้นเป็นคนชอบคนนัก
เนี่ยเห็นไหมพี่ที่เมื่อกี้มันก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กอันนี้มันก็จะแบบนี่นี่
ขอบคุณสำหรับความรู้ครับนะ
นะฮะ
เสร็จ
ขอบขอบคุณสำหรับเบอร์เด็กครับ
<laughs> หาได้งานอีกแล้วเนี่ยเวลาเวลาพี่ตีอ่ะที่เมื่อกี้
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวแต่ผมอ่ะยังไงผมก็ต้อง review แล้วล่ะ ซึ่งปล่อยให้สายเหยื่อปลอมเขาเรียนรู้กันไป เรายังไม่อยากเรียนรู้วันนี้นะครับ ผมก็เอากระติกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวนั่งตก คือที่นี่ตก ถ้าตกหลิวนะครับ เอ่อ มันก็ต้องใช้เหยื่อ เหยื่อสดหรือว่าเป็นเหยื่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นคือปลาเราต้องซื้อเขาออกนะครับ คือไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราซีซัวมานั่งดื้อๆได้นะ เราต้องเตรียมบัตเจ็ตพอสมควรนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เนี่ยครับ คันหัวยังนะครับ ยังหรือยุ่ง <laughs> เป็นคัน ทูแพ็ค นะครับ ระยะเมตรแปด จริงๆมันมีถึงมีเมตรสองนะครับ แล้วก็แต่ว่าเราจะใช้เมตรแปดด้วยความห้าว ห้าวส่วนตัวนะครับ นี่ คันก็จะประมาณเล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เราเคยเอาไปตกกุ้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาตกปลากระพงที่บ่อนี้กัน
สำหรับนักตกปลานะครับที่ชอบการเล่นปลานะครับ คันทูแพ็คก็จะเป็นอีกคันประเภทหนึ่งครับที่จะสามารถตอบสนองอารมณ์การอัดปลาของนักตกปลาได้นะครับ ที่ผมเอามาเล่นปลากระพงเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้เอ่อมันออกความรู้สึกถึงมือนะครับ ผมเลยเลือกคันทูแพ็คของหัวเนี่ยมาใช้ในวันนี้
อยากดูพี่เอิร์ธตก
นะเอิร์ธมันจะไม่มันจะไม่กระเด็นกระดอนได้ไหม ผมกลัวผมมันไม่ใช่คันสไลด์มันทูแพ็กอะเนี่ยน้องผมรอลุ้นอยู่เนี่ยว่าจะตกยัง
อืม ใช้ได้ใช้ได้
เออดูรอดูพี่เอิร์ธเนี่ย
ไงอะ
นะครับเนี่ยจะเลี้ยงให้เป็นเลี้ยงให้เป็นแมวเลยอะ
นะนะวันนี้เรามาเจอ influ สายตกปลาที่ใจดีที่สุดเรียกเด็กมาแล้วไม่ทำอะไรเลยฮะ
เรียกเด็กมาแล้วไม่ทำอะไรเลย
ผมนะไม่ได้มาบ่อ JJ เนี่ยนานมากนะครับ การมาครั้งนี้ผมก็รู้สึกเอ่อมีความเปลี่ยนแปลงของบ่อนะครับ จากที่เห็นนะครับ ก็คือมีที่นั่งดื่มกินแล้วก็สภาพบ่อนะครับ รู้สึกเหมือนว่าเขาจะทำบ่อใหม่นะครับ ปรับปรุงบ่อใหม่แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย ใครที่เป็นสายครอบครัวนะครับ น่าจะลดอาการโดนบ่นไปได้เยอะนะครับ เพราะที่นี่มีที่นั่งพักให้สำหรับเอ่อทั้งแฟนทั้งลูกเลยนะครับ
ช่วงช่วงจังหวะนี้เราจะยังไม่ประกอบคันนะครับ เดี๋ยวเรารอผู้ชำนาญการนะฮะมาประกอบนะครับ การตกปลานะครับ เซตอุปกรณ์ง่ายนิดเดียวครับ ใช้เพื่อนนะครับ ใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวรอรอเหยื่อมาก่อนนะฮะในเมื่อเรามีโปรอยู่กับตัวนะครับ ดังนั้นโปรต้องทำงานนะครับ เราเราควรเป็น player ธรรมดานะ <laughs> เราไม่ควรตั้งตัวเป็นโปรครับ
ถูกต้องนะอยู่ดีจะไปหาเรื่องเหนื่อยฮะ
ใช่ <laughs> แล้วเพื่อนเราก็มาแล้วครับ อ้าวผูกดีครับ ครับ
อุ้ยโอ้คันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีได้ครับได้ครับนะครับ
เราเรียกผมครับ
มามามาเดี๋ยว
มาผมทำเองผมทำเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับของคุณคิวหลังครับผมต้องให้
อ่า
influ ชื่อดังครับ
<laughs>
ผมต้องทำให้ influ ชื่อดังก่อนนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ผมมีความแค้นกันอยู่ครับกับ influ คนนี้ครับจริงนะต้อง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 โดนบ้างแหละคนนี้สักวันนะต้องโดนบ้างแหละ
เออ เอ่อเรียก influ ก็เขินๆเรียกว่าเขาเรียกว่าสายสายแพดีกว่า Pro of the แพอะไรก็พี่ก็ว่า
โอ้ยหัวจะปวด
ครับผม
ไม่รู้อ่ะครับ วันนี้
ไม่ไม่สายอ่ะ
ฟูโรครับ ฟูโรคาร์บอนนี่สามสิบเอาสามสิบปอนด์พอ สงสารคัน สงสารเอิร์ธด้วย
นั่นแหละ โอเคคุณไม่เข้าใจ คุณผูกให้ดีๆนะ ขาดก็เพราะคุณนะ
โอเคครับได้เดี๋ยวผมจัดให้
ถักแบบเอนะ เอฟ จี หนอกนะ
<laughs> พอแล้วแค่นี้พอแล้วอยู่
นี่แหละครับตำนานของทีมแข่ง เอส พี ที่ยังมีลมหายใจ นั่นเอง
เดี๋ยวนี้ตำไม่นานแล้วครับ
ยังไม่ร้อนนะ cooler ไม่ละลายนะ
อะไรแก่แล้วตำไม่นาน
<laughs> เดี๋ยวแล้วตำไม่นาน
<laughs>
ต้องอาศัย
นี่นี่นี่เหรอที่เขาเรียกตำนานสิบวิอะ
เอิร์ธ
ลมหายใจ
รอยาวแค่ไหนดีอะเพื่อน
เฮ้ยนี่น้องผมโดนแล้วนะน่ะ
ไม่เอาเขา
เหรอ
นี่อ่ะว้า
อ๋อ
อ่าน้องผมเข้าเฟรม
อ่า อ่าเขาได้เข้าเฟรมนะคุณมีสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยน้อง
ได้ได้เข้า
เออเออใจเย็น
วาง
เฟรม
เออใจเย็นนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเข้าเฟรมไปเข้าเฟรมไป
<laughs> ได้เข้าเฟรมอ่ะ อ๋อ
นั่นเอง
ได้
เฮ้ยขนาดหยาบแล้วผมไม่มี gripper มา ยุ่ม
เอาเอาสวิงไหม อ่าครับก็ที่นี่ก็เป็นบ่อกระพงนะครับดังนั้นก็ต้องมีปลากระพง <laughs> กับปลากดคังนะจ๊ะ อันนี้ปลดปลาก็เข้าเฟรมได้นะครับ
กดปลาก็เข้าเฟรมได้ครับ ขอมีส่วนร่วมในเฟรมแป๊บนึง
<laughs> นะครับคลิปนี้ เรามีปลาให้ดูนะครับไม่แห้วนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ดีกว่าเขาทำอะไรกับอุปกรณ์เราได้บ้าง แล้วสายฟูโรสี่สิบปอนด์
สามสิบครับพอแล้วสามสิบพอ
เฮ้ยเออ คุณนี่กว่าคุณเบ็ดคาร์บอนนี่ว่า
ไหนอะ
นี่เบ็ดคาร์บอนตระกูลคาร์บอนเนี่ย
ใหญ่มีใหญ่พอปะล่ะ
เนี่ยพอละมั้งนี่บ้าเบอร์เก้า <laughs> เอ
มีวันนี้อ่ะเอ้ขนลุก
อเอ้ ย คาร์บอนด้วยเบ็ดคาร์บอน
super hard super smooth
คุณอ่านภาษาญี่ปุ่น
flat foot foot
คุณก็อ่านภาษาญี่ปุ่นดิ
อาชิอา
<laughs> เอาเราข้ามช็อตนี้ไป
อาก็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 เฮียครับเนี่ย
อันนี้เป็นเบอร์อะไรเบอร์อะไรคุณใช้เบอร์อะไร
เบอร์เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบ
หุย
ไหลเงี้ยงด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวซองนี้ผมขอแล้วกันไปตก
คุยคุณ
ตกสวาย
คุณไป
พรุ่งผมมีแข่งอ่ะเดี๋ยว
โอ้โหคุณนี่แม่งปนปนกันแบบเห็นๆเลย
นี่มันนี่มันเซเว่นนี่หว่า
<laughs>
เดี๋ยว แล้วแล้ว
stopper อะ
ทุ่นทุ่นทุ่น
ทุ่นทุ่นอยู่ในอยู่ในกล่อง
ทุ่นอันไหนอ่ะเอาเอาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวป
เฮียเฮียนะ
อะไรอะ
เอา
ทุ่นนะครับทุ่น
เฮ้ยโอ้โห
คาร์บอนด้วยนะคุณ เบ็ดคาร์บอนนะครับ
ที่เขาว่า number one in the world เอาทุ่นธรรมดา
เนี่ยธรรมดาสุดแล้วผมนะผม
เฮียเสียดายทุ่นว่ะ ไม่ต้องใส่หรอมั้ง
เฮ้ย ใส่ไปเถอะ คุณเรามีอารยะบ้างดิ <laughs> ตกปลาไม่มีอารยะได้ไงวะ
เฮ้ยนี่ไงเอิร์ธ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 อันนี้เก็บเลยนี่เอานี้ดีกว่า
โอ้โห
เอ อโอ้มันต้องดิบเถื่อน
นี่นะครับ ปกตินะครับ เวลายิ่งตกหลิวเขาต้องยิ่งละเอียดนะ <laughs> นี่ยิ่งตกยิ่งละหยาบโลนไปเรื่อยนะ
ครับเรา
นี่ต่อสายตรงเลย
ยิงตรงลงหน้าเผาเนี่ย
<laughs> นะ
นี่ the best number one โอ้ นี่เอาปั๊บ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 นี่ the best
อ่า ลายต็อปนี่แล้วนะ
เดี๋ยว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 
นี่นี่คือ line stopper <laughs> สนับสนุนโดย นี่ตัดเนี่ย ไก่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บ
อันนี้ด้วยสายมันเป็นสาย
ฟูโร
ฟูโรสี่สิบนะครับ
แป๊บนึง นี่ดีกว่า เอา นี่ โคตรสายบันเทิงนะเนี่ย
อันนี้สำหรับใครไม่มี stopper หรือ stopper เล็กเกินไปนะ อันนี้ก็จะช่วยคุณได้นะ อะไรนะ ยางรัดผมเมีย
สนับสนุนโดย เมียคุณเอิร์ธ
อันอะไรอีกอันเนี่ย เออ ชีวิต
เออ ยิ่งนับวันนับวันยิ่งถอยหลังลงถอยหลังลงกูเนี่ยเออ
อืม การตกปลาถ้ามองว่าแค่การได้ปลา
โหแล้วไม่ตัดออกด้วย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นเนี่ย
ถ้าเอาไว้อย่างนี้คุณโคตรหยาบเลย ตอนนี้ครับ ไอ้ไอ้ที่เข้าเข้าดีกว่าปลานะครับก็หมาเนี่ยแหละครับ
อะไรลูก อะไรลูก
โอ้ อ๋อ
สำหรับนานานี่ยังไม่ได้นะนะดูมันต้องทำไงต่อ
เยอะสิครับพี่ เยอะสิครับทำอะไรล่ะพี่
แล้วมันมันไหลอย่างนี้ตลอดเลยวะเนี่ย
เยอะป๋าสิพี่
ปิดเบรกอะพี่
เยอะป๋าสิพี่
เออพี่
ปิดเบรกอะพี่ปิดเบรก
เอาเอาตรงหน่อยพี่เดี๋ยวเขาหาว่าเราตกปลาไม่เป็น
ปิดเบรกหน่อยพี่ ปิดหน้าลอก
อ๋
อ่า
ไปหมดแล้วสติ
อ โทษโทษโทษโอ้โห
โอ้โหพี่เน่งโดนกดขังแล้ววะ
เฮ้ยทำไมมันอย่างนี้วะเนี่ย
พี่เหน่งนะครับเป็นมือใหม่สายตก เหยื่อปลอมนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับ
อ่าเอายกยกพี่
พี่เขามาครั้งแรกนะครับก็ได้ตัวนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับสำหรับมือใหม่เลย ผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับเรื่องเหยื่อปลอมสักเท่าไหร่เหมือนกัน
เก็บสายอ่ะแล้วยื้อกลับมาโอเค
อ๋อเหมือนจิ๊กนะ
ใช่ครับพี่แหม
นี่เป็นไงเป็นไงฉลาดด้วยพี่เลย
ไม่น่าบอกเลย ไม่น่าบอกเลย
พี่เบิร์ดมันปลามันปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากระพงอะครับ
เหรอฮะทำไมมันขึ้นยากขึ้นเย็นอย่างนี้
ถ้าถ้าไม่กระพงก็กดคังแน่ๆ แต่น่าจะกระพง
ถ้าถ้าเราเป็นนักตกปลาเราคือเพื่อนกันนะนะ
ก็เอาถือว่าไม่ค่อยอยากเหนื่อย
อุ้ย
อ่า
เบรกมันมันลื่นไปใช่ไหมพี่เบิร์ด
ใช่ แต่ก็ให้ให้พอดึงได้ออกได้บ้างครับ
ไม่จริงๆอะผมรู้แหละแต่ว่าผมออกกล้องเยอะไง
โอ้
ลีลาไง
อุ้ยพี่ผมใหญ่อยู่นะโอ้ยตบเกี่ยวหัว
เกี่ยวหัว
อ๋อ
อ๋ออันนี้อันนี้แมนนี่ใช่ไหมแมนนี่ปากเกียว
ครับผมเกี่ยวฮะมันนี่พาเกี่ยวฮะ
มันปลาเกียว ปลาเกียวเกียวเต็มหัวเลย
<laughs>
เกียวเต็มเต็มเลย
โอ้ โหได้ก็คือได้อะนะ
ปลาเกียวนะครับไม่ใช่ปลากิน ดีใจมากเลยปลาไม่เข้าปาก
<laughs>
ดีใจดีใจพี่กู
มันทำยังไงวะเนี่ย
โอเค
ก็ก็มันตึกเราก็วัดแล้วไงอุ้มมันไม่ถูกอ่ะ
ถูกแล้วพี่เพราะว่าเพราะว่าปลาปลามันไม่ได้กินปลามันตบพอมันตบอ่ะเราวัดได้เลยโอกาสเกี่ยวตัวมันสูงอยู่แล้ว
แล้วมันไม่เข้าปากอ่ะ ครับ เฮ้ย
ใช่เพราะปลามันเข้ามาตบทั้งตัว
โอ้ เดี๋ยวก็มีคาราโอเกะด้วย
เนี่ย
เราเราไปทำสิ่งที่เราถนัดดีกว่า
ว่าแล้วพี่เด็กพร้อมจัด
ไปเอ้ย
ตอนนี้ยอด
เฮ้ยคุณอย่ายืดเด้คุณอย่ายืดเด้
ไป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 
นี่ครับ หัวหัวหัว อย่างแอคอะอย่างแอคอะ <laughs> ตึงอะ คัดเลยครับหน้า <laughs> อย่างตึงครับ นี่ครับอันนี้ครับสวิงสวิงครับสวิงอุ้ย วาย
วายเรียบร้อย
คุณยืด
ยืดที่ไหนเล่ามันไปเลยทูแพ็กเหรอ
<laughs> ถูกแพกสิครับ
เอ้า
อ้าวต้นหาย
เหี้ย
<laughs> นะครับ
น้ำมันกระพงเฮียล่าดีกว่า
ตอนนี้ ตอนนี้นันเนสนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ไม่ยอมยืน
น้องผมยังนั่งหน้าใสอยู่เลย น้องผมยังงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
<laughs> คุณบอกอย่ายืดอย่ายืด
ไม่ใช่มันไอ้นี่มันสุดแล้วอ่ะ
<laughs> แม่ง
น่ารัก
เบียดมันเลย
ขอโชว์หน่อยแล้วกัน
ไอ้นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเข้าอย่างเดียวหมาก็เข้า
ดูดู อันนี้เตรียมข้างหลังมากนะ
อืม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 
อุ้ย ค้างต่อค้าง
อืมอืมอืม
ต่อค้างเฉย ต่อค้างตั้น
ถอนถอนเอ้
โอ้โห
อุ้ย
ยถอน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 ว่ะ
ถอนว่ะ
ถอนนี่ถอนถอนเดี๋ยว
<laughs>
ถอน
เล่นหลิวว่าสนุกสนุกจริง
อุ้ย
<laughs> บอกแล้วอย่าล้ำ <laughs> นะครับภารกิจหลิวเรานะครับก็ สำเร็จไปหนึ่งนะครับ
รู้จักการถอดนะครับ
อ่า อ่า คุณจะได้ดูเซตชุดหน้านะครับเซตนี้ <laughs> หยาบโลนมาก <laughs> โคตรหยาบ นี่ฮะ หมาก็เข้า
เอาตีใกล้
ปลาก็จะกินหมาก็จะเข้า
แพ้นะ
Three go
โอ้โห โอ้โหดึงดึง เอาเลยครับ <laughs>
ไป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  ไปตูนลง
เดินตามสิคุณเดินตามสิคุณเออ
ตามปลาด้วยครับ
<laughs> ตามปลาดิคุณ <laughs> เอา
นี่คือป่าเนี่ยโอ้โห
โธ่โธ่ โธ
มันห่มุนมันหมุนมันหมุน เมื่อกี้
ไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนคนช้อนปลา
<laughs> สวิงมันหมุนเมื่อกี้ นี่แหละครับอินฟูสายแพร
อีฟูสายแพ้ครับ
เปลี่ยนแล้วครับอินฟูใส่กระพง
ตอนแรกคิดว่าที่แพยากละมาที่เนี่ย easy จัดเลย
กูเลยอยากชอบเลย
เมาจะตายห่าตื่นมาปลายังแดก
เย้ สโลแกนเฉยใจเย็นพี่หนึ่งค่อยเล่นพี่
ขอเข้าปากนะลูกพ่อ
เข้าแหละผมว่าเข้า
อย่าให้สายหย่อน เวลาเวลาลงเที่ยวค่อยๆเอาคันลงแล้วก็หมุนไปด้วยได้ อ่าแล้วก็งัดใช้คันงัดอ่า
อ่า ตอนลงแล้วหมุนอ่า
นี่นี่แหละครับนานาดูไว้ปลาไม่ได้สอนผมอย่างเดียว
<laughs>
ผลงานผมมี แต่ต้องยอมครับเขาเป็นตัวแข่งเอทีเราเราเราสู้เขาไม่ได้ในด้านประสบการณ์นะแต่ แต่ความตั้งใจฮะเราไม่แพ้ใครเอาเกี่ยว
เอาเข้าปากเข้าปากอยู่เข้า
เฮ้ย
เข้าปากเข้า
ปาก
เดี๋ยว
ปาก
อ้าตัวแรกที่เข้าปาก
ใจเย็นดิ
นั่นขอบคุณครับ เฮ้ย
อืม
นี่ขอบคุณครับ
นะครับ
เข้าปากแล้วครับตัวนี้
เวลาเวลา
สำเร็จแล้วนะ
จริงๆการตกปลาผมจะจะบอกนานาที่จะเพิ่งจะเริ่มเข้าวงการมันไม่ได้ยากครับมันอยู่ที่ความตั้งใจ แค่นั้นเองฮะ
<laughs>
ฝากไว้ฝากไว้ให้คิด
คิดมากเลย
แล้วไม่พี่เด่งแล้วเวลาเจออ่ะพี่เด่งจะรู้สึกเออมันจะรู้สึกมัน
อ่ะ
มันมี vibrate ที่เหยื่อ
พอเวลา อ่าอ่าไวเบชั่นมันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เหยื่อมันจะตกพี่จะรู้สึกได้
อ่ะ อ่ะแต่ว่าไม่ได้
ผมเป็นคนได้แต่เขาสอนผมแต่ผมคนตกได้ ดูไว้ฮะนะนะวงการนี้อยู่ยาก
อยู่ยากเพราะคนอย่างพี่นะครับ
ครับตอนนี้
น้องผมเซ็ง
ก็ได้ปลาแล้วนะครับ เราก็เริ่ม เขาเรียกอะไรฮะเอื่อยเฉอย
เออชิวชิว
เฉยเอื่อยเฉอยแล้วก็กินน้ำมีฟองนะเราก็รู้ว่าน้ำคืออะไรครับไม่ต้องพูดเยอะนะ
ขวดเขียวเขียว
นะแต่ตอนนี้เดินมาตามหากับแก้มดีกว่านะเดี๋ยวเราไปเดินหากับแก้ม
ไป เราไปดูเมนูกันว่ามีอะไรทานบ้าง
อ่า เน้นกับแก้มนะจ๊ะ
เออกับแก้มเหรอได้ได้เมนูเราหลากหลายอยู่แล้ว
เออผมเน้นกับแก้มไม่เอา ไม่เอากับข้าวกับแก้ม
ครับครับเมนูหลากหลายไปดูกัน
สั่งที่เขาไม่มีอ่ะ
เอาสักที่เขาไม่มีอ่ะเดี๋ยวก็โดนลุงลุงเตะนี่โดนลุงมองหน้าก่อนดิเดี๋ยวโดนลุงเตะ
สั่งที่เขาไม่มี อ๋อมีงานฝีมือตรงนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวมีเมนูอ๋อ
นี่เมนู ครับ นะ
อ่า
อ่า มีมีตั้งแต่ปลากระพงกุ้ง
อืม
ใช่ไหม ข้าวเมนูจานเดียวกับแก้ม
นี่กับแก้ม
อ่า ของกินเล่น
นี่นี่
นี่ยำเม็ดมะม่วง ยำยำแหนมอ่า
เออยำแหนมโอเคยำแหนมก็
อ่ะครับคุณเอาอะไรคุณ
เอายำแหนมกับซุปเปอร์ครับคุณป้า
เอายำแหนม กับ ซุปเปอร์ตีนไก่ใช่ไหมครับโอเค
เออ อันนี้เขามีบ่อตกกุ้งเลยอ่ะ
มีบ่อตกกุ้งครับบ่อบ่อบ่อตกกุ้งเปิดทุกวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์
อืม
ครับผม
วันนี้ไม่เปิด
วันนี้ไม่เปิดครับวันนี้เราวันอังคาร
ครับ
ฮะ
ลองคันได้ไหม
ได้
เนาะ
คือวันนี้ได้อาจารย์เน็ตครับเขา train ดีเขาให้ข้อมูลค่อนข้างดี
แต่
นะครับแต่เขาไม่ได้ปลา
โอ้ยชีวิต
อันนี้เป็นระยะอะไรคุณโฉกขนาดไหนอันนี้ระยะสองสี่
สองสี่ครับ
สี่
โดนเน็ตเปิดซิงแล้วครับ
อืม ไม่ผมเอาไปกดไอ้นี่มาแล้วฉลามวาฬมาแล้วที
โอเค
<laughs> ปึ๊บ
โอ้โหเน็ตสุดยอดเลย
ตามคุณ
สุดยอด
ไม่ตามตามเถอะตามเถอะ เอาตัวเองไปด้วยช้อนเองด้วยโอ้โห <laughs> ช้อนเอง
เดี๋ยวพากหน่อยพี่พากหน่อยวันนี้ผมตกคนเดียวพากหน่อยพี่พาก
ช้อนโอ้โห อย่างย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 ังจะยางอีกยาง อันนี้อันเนี้ยอ่าอ่าแล้วเริ่มละเริ่มเริ่มลำแล้วเริ่มลำแล้ว <laughs> อ๋อ ไม่ช้อนด้วยแหม หนึ่งปลาค่าแต้ม แอคสุด <laughs> อ่าคุณถือกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นให้เขาดูนะครับว่า โปร วิถี
โอ้ย อ่อนนะ
ไม่ใช่คุณผูกไม่ดี
อ๋อโทษโทษลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
ดู คุณผูกไม่ดี
โดโดโด
เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหม
กดเหรอกดเหรอ
นี่ไงคุณเนอะ
โอเคครับ
เออ
โอเคสวย
นั่นแหละ
เดี๋ยวจัดให้จัดให้ เฮ้ยนี่มันเบ็ดคาร์บอนนี่หว่า
คุณรู้ไหมว่า เบ็ดคาร์บอนอะตัวเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่ครับ
ไม่แพง
<laughs> อะไรวะอะไรครับเนี่ยเดี๋ยว
สองไม่ถึงร้อยคุณ
อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย
ไม่แพงไม่แพง เราก็คุยโอ้โหเบ็ดคาร์บอนเบ็ดคาร์บอนไม่แพงครับแต่ว่าเบาจริงโอ้โหถ้าสายตกลอยอ่ะใช่เลยอ่ะใช่เลย
เออแต่มันเบา
เบาจัด
ใช่
แข็งเบา
เบามาก
ครับการตกปลาที่ดีนะครับ นอกจากให้เพื่อนขึ้นสายแล้วต้องให้เพื่อนเกี่ยวเหยื่อด้วยนะครับนี่คือ วิถีวิถีเทพ
พร้อมแล้วครับ
เทพไทยเอาคุณถือกล้องเลยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหย่อนเอง
ใช้แม่งทุกอย่างครับ
เป็นเป็นทุกอย่างเป็นทั้ง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทั้งตากล้อง มา ปื๊ด
อุ้ยอุ้ย
ยังไงยังไง
หมดแล้ว
คือไปเล่นไปเล่นอะไรกันนานๆนะครับ ไม่ต้องละเสียเวลาลำนะ อะไรครับอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย กูละท้อ
เอาหลุดแล้วเหรอ
และนี่ก็เป็นความสุขนะครับที่ผมได้รับจากบ่อ JJ นะครับ กับการใช้คัน ทูแพ็ค นะครับมาเล่นปลากระพงนะครับ ก็ขอบคุณ ณเนตนะครับที่มาช่วยสร้างสีสันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ผองเพื่อนนะครับ
งานนี้ไม่ต้องลำนะงานนี้ไม่ต้องลำ
หาความสุข หาความสนุกกับสไตล์ของตัวเองให้เจอนะครับ แล้วคุณจะมีความสุขในการตกปลา
ไม่ต้องอารัมภบท
ไม่ว่าคุณจะตกปลาแบบไหน แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณยังรักในการตกปลา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Earth Day สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.